เฮ้ยเธอปั๊มนมเสร็จยัง ลูกร้องไห้เนี่ยเฮ้ยลูกไม่ลูกหิวแล้วเร็วๆปั๊มนมเร็วๆหน่อยลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอ๊ะไม่เป็นไรลูก
เดี๋ยวซี่กำลังปั๊มนมอยู่ใจเย็นได้ไหม
โอ้ชักช้าจริงๆเลยลูกก็หิวนมแล้วเนี่ยเธอลูกกินวันนี้นี่เว้ยไม่ได้กินชาติหน้าหิวใช่ไหมลูกไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องนะจุ๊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 
แล้วมันมีไหมล่ะเครื่องปั๊มนมอ่ะที่ปั๊มแล้วไม่เจ็บนมแล้วได้นมเยอะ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 มีไหม
มีดิบอมเบย์จัดการดิ จัดการดิ
บอมเบย์แนะนำตัวนี้เลยค่ะ เครื่องปั๊มนม Attitude Mom รุ่น Mirror Light มาพร้อมกับกรวยซิลิโคนแท้ 100% ปั๊มแล้วเนี่ยคุณแม่ขาไม่เจ็บนมแน่นอนค่ะ มาพร้อมกับการทำงาน 5 โหมดอัจฉริยะ ระบบ 1 มอเตอร์ 5 โหมดการทำงาน ฉีกทุกกฎการปั๊มนมกับรุ่น Mirror Light ค่ะ
โอ้
โอ้แล้วมันทำงานยังไงล่ะคะคุณบอมเบย์ปุ่มเปิดเครื่องจะอยู่ด้านหลังนะคะ แล้วก็กดเปิดเครื่องกันเลย โหมดแรกนะคะจะเป็นโหมดสปริงนะคะ โหมดนี้จะทำงานโดยการนวดกระตุ้นนะคะ ด้วยแรงดูดต่ำนะคะ และดูดถี่ๆอย่างรวดเร็ว เพื่อกระตุ้นต่อมน้ำนมให้เกิดการผลิตน้ำนม และช่วยให้การไหลเวียนของน้ำนมนั้นดียิ่งขึ้นค่ะ โหมดที่2นะคะจะเป็นรูปหยดน้ำนะคะ โหมดนี้นะคะเรียกว่าโหมด Expression Mode นะคะ โหมดนี้นะคะจะช่วยระบายน้ำนม เราสามารถเพิ่มได้ถึง7เลเวลเลยด้วยนะคะนี่โหมดต่อมานะคะจะเป็นโหมดรูปหยดน้ำ2หยดนะคะ โหมดนี้เรียกว่า Massage Mode นะคะ โหมดตรงนี้ช่วยกระตุ้นแล้วก็เพิ่มปริมาณน้ำนม สามารถเพิ่มได้ถึงเลเวล 5 เลยนะคะ ต่อมานะคะโหมดนี้เป็นโหมดสุดฮิตเลยนะคะ เป็นโหมด 2 in 1 ถูกพัฒนาให้เป็นการกระตุ้น 8 ครั้ง และดูดยาวๆ 1 ครั้งนะคะ ช่วยระบายน้ำนมได้ดียิ่งขึ้นนะคะ ส่วนเลเวลสามารถเพิ่มระดับได้ถึง 7 เลเวลเหมือนกันค่ะ โหมดสุดท้ายนะคะ โหมด Double Frequency Mode นะคะ โหมดนี้นะคะช่วยรีดน้ำนมให้เกลี้ยงเต้ามากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ป้องกันเต้านมของเราเนี่ยอักเสบด้วยนะคะ เลเวลนะคะสามารถเพิ่มระดับได้ถึง 7 เลเวลเลยค่ะ หน้าจอนะคะออกแบบให้เป็นกระจกนะคะ รูปลักษณ์ดูทันสมัยมากยิ่งขึ้น มาพร้อมกับระบบ 1 มอเตอร์นะคะ สามารถปั๊มคู่หรือว่าปั๊มเดี่ยวก็ได้ น้ำหนักเครื่องเนี่ยเบานะคะ เพียงแค่ 240.5 กรัมเท่านั้น พกพาสะดวกค่ะ และเสียงการทำงานของเครื่องนะคะ เบามากไม่เชื่อฟังเสียงการทำงานได้เลย แบตเนี่ยอึดมากๆนะคะ ใช้เวลาชาร์จเต็มนะคะ 4 ชั่วโมง สามารถใช้งานได้ยาวถึง 6-7 รอบเลยนะคะ รอบละ 30 นาที ไว้วางใจได้เลยนะคะ เครื่องปั๊มนมทุกรุ่นของเราผ่านการรับรองมาตรฐานแล้วค่ะ
เป็นไงล่ะบอกแล้วของจริง
เธอรีบไปซื้อเลยนะ
ก็สำหรับใครที่อยากได้ครับผมก็จะมีลิงก์ Facebook ขึ้นตรงนี้นะทุกคนสามารถเข้าไปสั่งซื้อได้แต่ว่าของเราไม่ต้องสั่งแล้วเธอเพราะว่าบอมเบย์เขาซื้อให้เราแล้ว
เฮ้ย ขอบคุณนะคะคุณบอมเบย์ โอ้ได้แล้ว เฮ้ยเยอะกว่าเดิมจริงด้วยอะ
ลูกได้นมแล้วกิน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 แล้วจุบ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 เฮ้ยเธอลูกกินนมยังร้องอยู่เลยเนี่ยลูกยังร้องไห้อยู่เลยเนี่ย
ไหนอะไม่เห็นร้องเลย
แล้วเด็กที่ไหนร้องวะ